สวัสดีค่ะ เราก็จะมาบันทึกรายการค้ากันต่อ โดยที่วันนี้จะเริ่มที่ระบบขาย SO เราจะทำใบสั่งขายกัน ของวันที่ 7 มกราได้รับใบสั่งซื้อ PO เลขที่ 722 จากบริษัทออนาล่าจำกัด นำมาทำใบสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order ขายสินค้า Sumsung NP900X3F จำนวน 1 เครื่อง เครื่องละ 35,900 บาท และ TOSHIBA B206GX จำนวน 3 เครื่อง เครื่องละ 30,900 บาท เราก็จะไปเข้าที่โปรแกรม Smart View เราก็จะเข้าที่ระบบขาย Workflow มาที่ใบสั่งขาย Sale Order SO สาขาก็คือสาขาสำนักงานใหญ่ เลขเอกสารก็คือ 001 ใบรับคำสั่งซื้อ ก็คือใบสั่งซื้อนั่นใบสั่งขายนั่นเอง กดโอเคค่ะ เราก็จะทำการเพิ่มโดยกด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบทำการรัน นี่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงก็คือ 722 วันที่ 7 เดือน 159 ใส่จุดลูกค้าก็คือใส่จุดกด Enter เลือกก็คือบริษัทออนาร่าจำกัดคือ C03 กดเลือกค่ะ แก้ไขรายละเอียดเราจะกด Y ระบบจะก็คือวันที่ก็คือวันที่ 7 เดือน 159 วันที่ส่งของก็ให้เปลี่ยนเป็นวันเดียวกัน ก็คือวันที่ 7 เดือน 159 เหมือนกัน กดโอเค เรียบร้อยค่ะ ลงมาที่ด้านล่าง รหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ ก็จะมี Samsung จำนวน 1 เครื่อง เลือก Samsung จำนวน 1 เครื่อง 1 เครื่องตอบโอเค มาที่รายการที่ 2 ใส่จุดกด Enter ค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือ TOSHIBA จำนวน 3 เครื่อง เลือก TOSHIBA กด Enter เลือกค่ะ มาที่เครื่องจำนวน 3 เครื่อง กดโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วย 30,900 บาท มูลค่ารวม 92,700 บาท มูลค่าก่อนแวต 128,600 บาท มูลค่าแวต 9,002 บาท ยอดสุทธิก็เท่ากับ 137,602 บาท ตรงตามนี้ กด F10 Save ค่ะ ระบบจะทำการถามเราว่าเราจะพิมพ์ไหม ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์ตอบ No ค่ะ Escape ออก ยกเลิกข้อมูลนี้ตอบ Yes ค่ะ ก็จะทำการขึ้นไปที่เราทำเมื่อกี้นี้ก็คือเลขที่อ้างอิง 722 วันที่ 7 เดือน 1 59 ชื่อลูกค้าก็คือบริษัทอนาล่า มูลค่าก็คือ 137,602 บาท ตรงตามนี้ Escape ออกค่ะ เราจะไม่ทำการอะไรแล้ว Cancel กลับเมนู ขอบคุณค่ะ